สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน้ามนคนมักกิน Channel นะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ทะเลบางแสนนะคะ อยู่บางแสนนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ริมทะเลนะคะ ที่มีผู้คนต่างพากันมาเล่นน้ำนะคะคลายร้อนตอนเย็นนะคะ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ช่วงเวลาประมาณ 4:30ถึง 5 โมงเย็นนะคะ คนเยอะมาก บรรยากาศคนเยอะมากนะคะ และนี่ก็จะเป็น เต็นท์นะคะที่ไว้นั่งนะคะ นี่ ก็จะมีเรือ อะไรนะบานาน่าโบ๊ท นี่มาแล้วนู่นมาแล้วมาแล้ว รอชมบานาน่าโบ๊ทนะคะ คนเยอะมาก ช่วงวันหยุดปิดเทอมนะคะ วันปิดเทอมนะคะเด็กๆก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ <coughs> ว้าว โอ้ คลื่น แรง โอ้ <laughs> นี่อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่ง กรุ๊ปนะคะ หนึ่งกรุ๊ป เดี๋ยวรอชมนะคะ น่าสนุกมากๆ ไปแล้ว เออ เออ <laughs> มีแต่หนุ่มๆ โอ้นี่เจตสกี มาแล้ว โอ้โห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  ไปกันแล้ว ก็จะมีการเช่านะคะ นี่ค่ะ เจตสกี ถ้ามีเช่า banana boat ก็จะเช่านะคะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็ คนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เยอะมาก เด็กๆก็มาเล่นน้ำช่วงปิดเทอมกันนะคะ บางแสนบางแสนทะเลบางแสนนะคะ นี่เป็นยังบรรยากาศยามเย็น แดด แดดร่มลมตก เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งโน้นกัน เดี๋ยวจะเก็บภาพเก็บวิวมาฝากกันนะคะเจ็ตสกีออกอีกแล้ว <laughs> นี่ค่ะก็จะเป็น เต็นท์นั่งแบบนี้นะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมานั่งได้นะคะ เขาก็จะมีเช่าห่วงยางด้วยนะคะ มีเช่าห่วงยาง น่าสนุกมากๆแต่ว่าก็ สาวน้ำมนต์ไม่ได้ลงเล่นนะคะ <laughs> มาถ่ายคลิป เก็บคลิปเก็บคลิป ขนาดไม่ได้เล่นนะคะรู้สึก คลื่นมันซัดขึ้นมาค่ะแล้วก็ รู้สึกมันเหนียว <laughs> เหนียวมาก เป็นบรรยากาศนะคะ คนเยอะมากเลย มีน้องหมาด้วย เยอะมาก สุดทะเลสุดซอย สุดลูกหูสุดลูกตา เขาก็จะมีร้านค้าร้านขายด้วยนะคะ มีคล้ายๆเป็นตลาดนะคะ นะคะ เป็นคล้ายๆตลาดมี ร้าน ขายของเพียบเลย จอดรถเราก็จอดตรง ริมถนนนะคะ ริมถนนริมทาง บรรยากาศ ช่วงเย็น นี่ก็จะมาปิกนิกกันนะคะ ไปจอด ดูฝั่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปดูร้านค้าร้านขายกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกขายห่วงยาง แล้วก็ของเล่นนะคะ ร้านน้ำ ร้านกับข้าวส้มตำยำนะคะ นี่ค่ะวันช่วงเย็นนะคะ ก็จะมาปิกนิกกันแบบนี้นะคะ อันนี้เขาน่าจะเก็บกันแล้วนะคะ จะมีบางร้านที่เปิดบางร้านก็กำลังจะปิด บางร้านก็กำลังจะเปิด มีลูกชิ้นทอดเนี่ยค่ะเต็นท์ เป็นเต็นท์นะคะ ก็เป็นร้านยำ บางร้านก็จะเปิดตลอดนะคะ นี่ห่วงยาง นี่ก็ปิด ปิดหรือเปิดก็ไม่รู้ <laughs> สาวหน้ามนไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ แต่ว่า ก็มาเก็บ วิวมาฝากนะคะ ค่ะก็จะมีนั่งกันแบบนี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ทุกการรับชมนะคะ วันนี้สาวน้ำมนต์ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ